โอ้ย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 ขยานน้องพลอยน้องพลอยยาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขยาน โอ้ยแหละ โอ้พี่ช้าง พี่ช้างให้พี่ช้างลูกเอ้ยเก่งเก่ง สวัสดีค่ะ อ๋อ จากหมองไซอยู่
ไป ไปไปไหน
จะให้เอาตังค์ให้ยาย ซื้อให้กันเอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
จะไปไหน
ย่าเอาอีก เอาแม่เอาให้ช้าง ค่อยเอาให้ค่อย เอาเอามาให้เด็กๆ ไปเที่ยววัดวัดวังน้ำเย็นค่ะสารคาม
โซ่มัดขาลูกโซ่มัดขา
ถ่ายรูปกับพี่หน่อย ถ่ายรูป
เอาตาก็ยืนนั่นแหละตายืนนั่นแหละ บอบอยาให้พูดนั่นละ
อย่ามาพี่
ให้เด็กหน่อยนะ <laughs> ยายัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือถือนั่นมือเพิ่น เออ เอาอีกเอาอีก
พี่เพชรปรบมือ
ดีอ๋อรักน้องเหรอลูกรักน้องอ่ะรักน้องอ่ะอ่ะให้หน่อยให้หน่อยน้องเพชร เออ เอ้ยน้องจะหมดแล้วรู้ว่าหมดบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
จ้าหน่อย
บ๊ายบายเอาจุจ้าก่อนจุจ้า
จะได้เห็นทางที่ไกลๆเลยแม่หมู่บ้านก็เบิ่ง เบิ่งวัด นึกว่าอยู่ไกลๆนะ
หมดแล้วเดี๋ยวมาให้อีกนะ
มาวัดบ้างน้ำเย็นค่ะ
แล้วมาให้อีกนะคะ
เอาซื้ออ้อยก่อนตั้งวัดบ้างน้ำเย็น
เนี่ยมันเป็น
ไปบ้านร้านสวนยานร้านสวนยาน
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันถอยกับหัวตะโคมา ใส่น้ำซีเอาหน่อยติ
แยกออกมาจากที่
โอ้เป็นหวยซื้อ อ๋อนี่ไงเรือ มันกำลังสั่งอีกยุค
อย่าอย่า
ไป
ลงลงลงปวดแขนแล้วโอ้ย
เน่นเน่นเออเบาๆนะคะนั่น เออตี
อยู่กับย่าก็ได้ โอ้ยปวดแขน
ตาถืออ่ะ ตาถือมา อ๋อ อ๋อ มา
เนี่ยแม่มสิ
ไม่
เพชรดิล่ะ กล้องหน้ากล้องหลังแม่
เนี่ยกินพ่วงกันละ อันนี้ ทำน่ารักใส่พี่มัด ทำน่ารัก
ค่ะแม่
อืมเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เอาให้
เดี๋ยวเอาให้นะคะ
เดี๋ยวให้นะคะ
ดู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  นู่นน่ารักน่ารัก
หนึ่งสองสาม สาธุสาธุก่อนลูก มามาอ๋อมา
โอเค เขาหายใจใส่
อย่านะอย่านะ
เออเออเออไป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 
อย่านะ
ไปใส่ลูกไปใส่
ซื้อดอกไม้ไปเอาดอกบูชาดอกไม้ไปไหว้ เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะคะ
ไปก่อน
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เนาะ
ไปไหว้พระก่อนนะคะ
ว้ายจะกิน
เอาลูกพักกันนี่ไป ช่วงสั่งถึงนี่หยัง
จ้า ใจเย็นเนาะถ่ายจะเข้าเนาะ
หนูหยอดไหมคะ
ถ่ายก็เนาะเอาใส่เลยค่ะเอาหนูหยอดหน่อย
หนูหยอดหนูหยอด
เอาตังค์หยอด
หยอดตรงนี้นะลูกนะ เอาทีละอันก็ได้อันนี้ ป้องป้องป้อง ป้องป้อง
อ่ะ มาเจ๊
เดี๋ยวเข้าไป ใหญ่
ได้ไหมลูก ความตั้งใจ มายายพาทำ นี่ไง นี่ไง ตามมาทางนี้จะได้เห็น นี่ไงเนี่ย ได้แล้ว
ไปแล้วไปไหว้พระเวียนเทียนนะลูก
บายจ้า ทำให้เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน
เอากับยายไหม
มันไม่พัก
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าจ้าก่อน
จ้าจ้า
จ้าแม่
เอฟซีอยู่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยอำนาจคนอำนาจ
เอาหรือยังยกไปหรือยัง ยังยังไปไปให้มันไปไป โอเค
อ่ะอ่ะไปไปไปมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ยายทางนี้
โอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนจากอ้อยเป็นกล้วยได้ไหมพวกย่านย่านย่านบาดมือน้องแม่
หัวพักหัวพักก็ลูก
โอ้โอ้โอ้เอาเอาเป็นมันกล้วย ค่ะ เอากล้วยอย่างเดียวนะ ค่ะเพราะว่าย่านบาดมือ โนโนโน เบาๆนะคะอย่าดึงน้องแรงนะ มาพี่พลอยมา ปีกล้วยน้ำเจ้านั่นน่ะ เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆไม่เต็ม มาต่อค่ะมามา อ่ะ ไอพี่เพชร หน้าที่ขาวลูก อันนี้อาจับกับพี่มัด อ่ะพี่พลอยเอาให้เลยไหม แม่แม่ไม่ได้กระเป๋าลงมา
ก็กินเป็นเคี้ยวกินเลย
ไม่ไลฟ์สดอ่ะ
แมน
ไม่อิ่มหรอกเรือหนึ่ง
อ่า
อย่าดึงมือน้องแรงนะ
เอายังอีก
อย่าอย่าอย่า
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอายางออมไปสิ
เอาแม่ไม่ไปเอาดอกไม้ไป
ไปเอาเงินไงอ้าตัวหลังสิยางออม
ไป
หรืออยากจะเป็นงานเป็นประโยชน์ก็ได้ขอให้เด็กดีเนาะให้เป็นเด็กเรียนเด็กเป็นที่หนึ่งที่หนึ่งนะคะ เอาให้พี่น้อง อันนี้มนต์เข้าสู่ครอบครัวนะคะ สาธุเกิดต้น ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาเพราะทางมันคือที่แรกอยากไปท่า
เอาไปเอาก่อนดูก่อนลูก
ศาลาสองร้อยสิบสอง
มาเอาดอกไม้ลูกมา
เนาะบนศาลาสองร้อยสิบสองสัญลักษณ์ที่ตะวันตกทาง
เอออ่ะเอาไปเอามาอีกเอาอีกเอาอีก
ไหนมาให้ป้า
เข้ามาเป็นวัตถุโขงหลังใน ทั้งเบิดมีเสาอยู่ร้อยสิบสองต้นเขาเปิดว่าศาลาสองร้อยสิบสองเนาะ
ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอป้าก่อนรอป้า
มีศาลา จะนี้ดูให้คุณพ่อคุณแม่ได้ ให้กราบได้ไหวขอความท่านพี่น้องที่เป็นคนคนรักของบ้านพี่น้องอยากจะนั่งพักผ่อนถ่ายลูกตาล้านไม่ต้องไปนั่งไกลกันอยู่หันเนาะอาหารการกินกับเมื่อทางเกินหันทุกขาไปอยู่ทางไหนเนี่ยเด้ออยู่ทางศาลา คุณพ่อคุณแม่กลับไปได้เนาะไปเข้าห้องน้ำที่ด้วยนะอาที่เนาะหรือจะเข้าไปหาหลวงพ่อ พระครูปลัดอาจารย์วัดนะครับเนาะ ส้มครับในว่าโยม อาเจ้าว่าเป็นหนังที่ด้านทิศด้านทิศเหนือหรือจะไปกราบขอพรองค์ปู่พญานาคเนาะ องค์ปู่ฤาษีที่วงศาหรือว่า
อันเดียวนะ
ผู้คนปรุงยานะครับผู้ใดปวดแข้งปวดขาก็ไปขอพรในช่วงในเข้า ขันเจ้าแล้วถวายกล้วยของดีก็ว่าไป
เป็นตาแดดเนาะ
อันนี้ว่า
อ่าแดดยังไม่ร้อนมากหรอก
อาเขาจะอธิษฐานเอาตามกำลังศรัทธาของเราแม่เนาะ เชิญคุณแม่เลยนะครับเอาคุณแม่เอาลองยกเล่นได้เลยนะลงในตู้ลงในบาทได้ก็ได้กันนะที่เขาจะเรียกเอาเนาะ ขอเชิญท่านหย่อนมือลงในบาตรใจสะอาดจากบดีของสีทำในหน้าให้สดชื่นชื่นฤดี ก็อย่างนี้คือคนดีมีศรัทธาถ้าจะทานทานเถิดจะเกิดแม่ของคนแก่และการที่รักษาอายุมากไป
ขออนุญาตนะคะ
จงตั้งหน้าทำกันวันนี้เลยก็ยกคำพรอวยพรให้
ไม่ถอดรองเท้าให้หนูเหรอคะ
ไปกินให้ใสขอให้
อ๋อขออนุญาตเด็กๆนะคะ
สบายถึงร้อยปี ขอให้ท่านมีเงินทองความเป็นสุขสม
ไม่ได้ยืนเอาเลยแม่ยืนเอาแล้วก็ผมนั่นแล้วก็ได้
นับถือ
สาธุ
ขอให้คุณแม่มีพลังเหมือนพญาช้างสาร
เพื่อนนะเฮ็ดเป็นให้
เหมือนพญาช้างสารจิตใจทหารเหนือหน้าให้ ผิวทองลำไยไร้โรคภัยตลอดชีวิตให้มีสุขสำราญให้มีสว่างมีแต่ความเจริญ
ไหนคนไหนเต้นเก่งไหนคนไหนเต้นเก่งคะ คนไหนเต้นเก่งคะ
คนที่สามเป็นผู้ว่าคน
ตาเขาจะเอาดอกไม้ จากความไหลมึงเนี่ยพี่น้อง พุ่นน้องพลอย พุ่นปึ๊บน้องเพชรเอาเออเออเอาสาธุด้วยลูกสาธุ เอาดอกไม้วางลูก เออสาธุด้วยสาธุด้วย สาธุอ่ะอ่ะพุ่นโอ้ พุ่นอ่ะ อ่ะ เออ หนูดึงผ้าสิลูกหนูดึงผ้าอย่างนี้แหมหนูหนูดูยายทำ ยายทำนะ อ่าหนูทำมา วางเลยหนูหนูไม่ต้องหนูไม่ต้องจับป้าหนูทำเลยหนูเดินทำเออมานี่มา เพชรมานี่มา เพชรมา อ่ะเพชรมา อ่ะ อ่ะเพชรอ่ะอันหนึ่งอ่ะสองสามโอเค อ่า เก่งจังเลยไปไปไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนูมาลูบตรงนี้นี่ นี่ไงนี่ไงอาลูบอาตีตีเออเออ เออ หนูทำตรงนั้นด้วยอ่ะ มอง มองมอง เออปล่อยเขาเดินเลยแม่ไม่ต้องเออเนาะ นั่นแหละโอ้ทำไปเลย โอเค โอ้ยมีวาสนาแท้เนาะน้องเบิ่งเนี่ย
บุญหลายบุญหลาย อีแม่เดี๋ยวเข้าไปหาหลวงปู่สุริยัน
พี่น้อง อยู่ทางไหนคะ เพิ่นอยู่ไส
อยู่ศาลาทางคนเหรอ
กุดเพิ่น โอ้ติ
หน้าหลัง
อ๋อ ฮะ <laughs> อะไรสุกแล้ว
อีพ่อนี่เด้พ่อน้ำ ที่
มัดมัดจะจะไปเขาจะไปน้ำเจ้า นี่
เอาแม่บีดิ
เอา บีอยู่ไสล่ะ
ว่ามันถึงสร้างเกี่ยวเลยที
บ่แมนไปคนเดียวเพิ่นไปวัดพาไปวัดสิเพิ่นไปของเพิ่นคนเดียว
มาพี่มาพี่พี่มาพี่มา ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มอ่ะเดิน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 ค่ะ
อ่าใช่ใช่
มือขึ้นบอกให้ว่าแม่ย่างจับหลานแน่
เจ็บเลยอย่าไปตีแรงขนาดนั้น
อันคุ้มน้ำคุ้มหลานกัน
ตีเบาๆตีเบาๆเอออย่างนั้นแหละ
น้ำกับพ่อท่านมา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 
นะลงมา
อย่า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 
ไปไปโลตัสอะไรนี่เขารู้เรื่องหมดเขามาจับของเลยดิ
อ๋อ
อะไรนะลูก โอ้
ทางนี้ทางนี้
มันแดดมันแดดเขาบอกว่ามันแดดไปไป
มามาป้าอุ้มนะ
อืม ไม่ไม่อุ้มค่ะไม่อุ้มย่าป้าเดินเอาเลยนี่ป้า
มาเร็วเร็ว
นี่นี่
น้ำได้อีกแล้ว
ไปไปป้าจูงแขนป้าเด้อจูงแขนป้าเด้อไปเออเออป้า เออใส่เท้า อืมใส่เท้านั่นอุ้ยจ่วยอืม อ่ะตีลูกตีตี อ่า
ให้ลูกเนี่ยไปยังนี่นะ มายืนจุ่มกัน
ยืนจุ่ม <laughs> ยืนจุ่มพ่อพ่อไปยืนจุ่ม โอ้ ฮะ
โอ้ยเป็นลำห้วยอ้อมเลย
แมนแมน
ไหนถ้าสิมา
วังทองคนมาวังน้ำเย็น
นู่นนู่นทำน่ารักทำน่ารัก อ่ะเย็นเย็นเร็ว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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาเอาจังสี่ละกระจายกันจังสี่ละอันหนึ่งสองสาม
อุจู
ไม่ขึ้นไปนะลูกไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไป เอาเดินลงมาลงมา
ไม่ขึ้นไปนะลูกไม่ขึ้นไปนะปู่ให้ขึ้นไปนะ
มาพี่มาพี่มาพี่ อุ้ยแมวเป่าแมวเป่า
มาไม่เอาไม่เอาลูกลงมาลงมา
อุ้ยแมวเป่าแมวเป่า
ปู่ให้ขึ้นไปนะ
เฮ้ยสร้างสร้างสร้างอุ้ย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 
ไปไปไปเร็วๆแดด ใดฮ้อนแดดมาเร็ว
เร็ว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 กลัวกลัวกลัว
ต้องมาแต่เช้าเลยตัวนี้
แม่นต้องมาแต่เช้า
แต่ว่าตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้ถึงกับฮ้อนนะครับ
แต่แต่ว่ายายสวยอยากมาเวลานี้เลย มาย่ามนี่กูยังเห็นเหมือนแล้วอ่ะ
มันสุดได้เหรอเนาะ
แม่นค่ะมันไก่ที่
เออ
มามาเร็วเร็วเร็ว
อุ๊ยไหนพี่พลอยตียังลูก อ่า น้องเพชรเก่งจังเลย มา มาน้องเพชรตีทางนี้หน่อย
นี่นี่นี่
ตีเลยเอาตีลูกตี เอาหนึ่งสอง เออ